จังหวัดสุรินทร์ครับเปิดงานวันช้างไทยนะครับผมมหัศจรรย์งานช้างนะครับผมวันที่หนึ่งถึงสิบเมษายนนะครับมาเที่ยวชมกันได้ผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่นี่ก็คล้ายๆงานช้าง ที่จัดปกติเลยครับท่านผู้ชมครับเนาะมาดูครับ ซุ้มนี้ก็จะเป็นของตำบลท่าสว่างนะครับมีรูปโคมีอะไรสวยงามนะครับเนี่ยพลาดไม่ได้ครับทุกคนที่มานะครับจะต้องมาหาของกินนะครับ ของกินเยอะแยะมากมายนะครับผมของกินจะเยอะช่วงตอนเย็นนะครับตอนกลางวันจะร้อนคนจะมาน้อยนะครับ ของกินบางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากหาของกินเยอะๆจุใจนะครับต้องมาช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับมีของดีหลายอย่างเลยครับผม มีการแสดงช้างมีคอนเสิร์ตนะครับมีการแสดงหลายอย่างประกวดนี่ประกวดโน่นครับเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ฮะมาเดินชอบมาเดินชิมก็ได้ครับผมวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามนะครับ นี่ฮะ คอนเสิร์ตก็มีหลายวงนะครับมีพงศิษฐ์ปูคัมภีร์พงศิษฐ์อะไรก็มาครับเนสกาแฟ อาร์มชุดอาร์มชุติมาอะไรก็มาครับหลายอย่างเลยนักดนตรีครับผม นะฮะไฮโซโดนัทโอ้เบเกอรี่มีหลายอย่างแล้วครับ อยากกินอะไรก็เลือกเอาท่านผู้ชมครับมีหลากหลายนะครับมา เที่ยวชมก็ได้ครับ เข้าชมเข้าฟรีครับเข้างานฟรีนะครับผม เข้างานฟรีแต่ถ้าคอนเสิร์ตน่าจะเสียตังค์นะครับ นี่ฮะขนมหลากหลายเลยครับ มา เลือกซื้อมาเลือกชมเลือกช็อปได้ครับผมถ้าเป็นงานช้างปกตินะครับเราจะเสียค่า ค่าเข้าบริการนะครับค่าเข้าเพื่อที่จะ เที่ยวชมงานนะครับน่าจะยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับแต่รอบนี้ งานช้างรอบนี้ฟรีก็ท่านผู้ชมครับ ฟรีนะครับ คนก็ถือว่าผมไปช่วงเที่ยงๆนะครับถือว่าคนมาเยอะนะครับ โอ้ลูกชิ้นลูกใหญ่ก้อนใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ ก้อนใหญ่เลยนะครับ ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ น่าจะแพงน่าดูนะครับ มาดูอีกบูธหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะครับก็จะมีในส่วนของโอท็อปสินค้าต่างๆครับกลุ่มผ้าไหมในจังหวัดสุรินทร์นะครับก็จะมาออกบูธนะครับเป็นเต็นท์หนึ่งไปเลยครับผมที่เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าอะไรต่างที่กระทรวงพาณิชย์ดูแลนะครับก็จะมีอยู่ในบูธนี้นะครับผม เนี่ยเป็นบูธกางเต็นท์บูธหนึ่งเลยครับบูธใหญ่เลยนะครับผมมาเดินเที่ยวชมได้นะครับ นะครับเสื้อผ้าสวยๆครับที่ทำมาจากผ้าไหมครับ ต้องไม่พลาดบูธ พาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ย มาเลือกมาชอบมาสนับสนุนได้ครับผม มีงานถึงวันที่สิบนะครับ เหลือตั้งแปดวันนะครับวันนี้วันที่สองแล้วครับผม ที่สามนะครับก็มีเวลาอีกแปดวันครับ มาเที่ยวชมกันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะมี หลายบูธเลยครับมีงานศิลปะมีงานต่างๆที่มาออกบูธนะครับ ดูครับ ก็เหมือนงานช้างหลักๆเหมือนงานช้างเลยครับก็ใหญ่เท่ากันเลยครับเกือบเกือบเท่ากันเลยนะครับ มีการแสดงช้างด้วยครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยแมงทอดก็เป็นตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับแมงทอดนะครับ มีหลากหลายเลยครับแมงจีซอนแมง ดักแด้แมงตะกแตนนะครับ มีปูนามีอะไรหลายอย่างเลยนะครับ มาเลือกมาซื้อมาชมมาช็อปมาชิมได้ครับท่านผู้ชมครับงานถึงวันที่สิบเท่านั้นนะครับผม โอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมเราก็จะมีอะไรก็จะมานำเสนอนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ